เครื่อง กะไปเรียนช่างยนต์เพราะว่าแบบ
อ่า
คือดูเป้าที่บ้านแล้วเนี่ยสงสัยจะไม่ได้เรียน
ครับ
สูงนักหรอกเพราะว่าที่บ้านทำโรงสีมีรถยนต์มีอะไรเยอะแยะไปหมดก็กะว่าเออถ้าไปเรียนช่างยนต์ก็สามารถกลับมาบ้านแล้วก็มาทำทำประโยชน์ได้
ครับ ครับ อันนี้คือคิดเอง
ได้บ้าง ก็
คิดเองหรือว่าทางทางบ้านพยายามป้อนให้คิด
คือ
อ่ะจริงๆอ่ะจริงๆอ่า
คือเราเป็นลูกคนโตคือเราก็รู้แหละว่ายังไงเราต้องกลับบ้าน
อ่าครับ
คราวนี้ด้วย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 ทางบ้านเขาก็พยายามที่จะ ไม่อยากให้มาไม่อยากให้ไปเรียนเยอะกัน
อ่า
อยากให้ให้กลับมาดูแลกิจการเราก็โอเค ก็ พ่อแม่
ฮะ
ก็เราก็ต้องต้องตามอ่ะนะเราก็โอเคแอบคิดว่าต้องไปเรียนคงไปเรียนช่างยนต์ดีกว่ากลับมาไม่ได้มีประโยชน์หน่อย
ครับ ครับ
เอออย่างน้อยก็มีวิชาติดตัวกลับมาแต่ทีนี้พอไปสมัครแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คุณพ่อบาทหลวงอะท่านเห็นเมื่อก่อนตัวเล็กมาก
อ่าครับ ครับ
อยู่มสามสูงแค่ร้อยห้าสิบเซนครับ
ครับ
ท่านบอกว่าโอ้ยตัวเท่านี้เรียนช่างยนต์ไม่ไหวหรอกช่างกลช่างอะไรก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
บอกเนี่ยมาเรียนช่างมาเรียนถ่ายภาพกันและการพิมพ์ไหม
ครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงมากก็ใช้แต่ว่าใช้ฝีมือใช้
ครับ จำชื่อท่านได้ไหมหลวงพ่อบาทหลวง
บาทหลวง ท่านจำชื่อต้นได้ครับบาทหลวงพอง
พอง
ใช่ครับ
บาทหลวงพอง
ก็เลย ก็เลยก็เลยก็เลยตามท่านแนะนำก็ไปเรียนแล้วก็ก็ก็ทำพวก graphic art artwork layout เรียน darkroom เรียนถ่ายภาพอะไรพวกนี้ ก็เลยก็มันเป็นงานที่แบบว่าอยู่บนโต๊ะแสงครับก็ทำได้แล้ว ไม่ไม่ได้งานหนัก
happy กับมันไหมจุดแรก happy กับมันไหมไอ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 งานงานงานที่ที่เป็นงานที่พูดมาเนี่ย
แฮปแฮป คือ
artwork เนี่ย ซึ่งเราตั้งใจไปซ่อมเครื่องยนต์แต่ว่าเจอ artwork แล้วเรารู้สึกยังไงกับมันเออ
คือลึกๆแล้วเราชอบงานศิลปะอยู่แล้ว
เออครับ
แต่ครั้นี้ที่เราไปชอบช่างยนต์เพราะว่า ด้วยด้วยด้วย
ครับ
ด้วยธุรกิจที่บ้านบังคับเราก็โอเคอยากให้มันเกิดประโยชน์เราก็เลือกช่างยนต์
ครับ ครับ ครับ
แต่ครั้นี้พอไปเรียนแล้วก็ชอบ
ครับ
ก็ชอบก็เรียนไปเรื่อยๆหลังพอจบปวชเสร็จปุ๊บก็ไปสอบต่อที่เทคนิคกรุงเทพสาขาเดียวกัน
ครับ ครับ ซึ่งเทคนิคกรุงเทพตอนนั้นก็สอบก็ยากมาก
ยากมาก
ยากมากผมทราบว่ายากมากตอนนี้รู้สึกจะเป็นมหาวิทยาลัยแล้วมั้ง
ใช่ครับใช่คือคือ
ครับ
ที่ดอนบอสโกเนี่ย ถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นโรงเรียน มัธยมเนี่ย มันก็เคี่ยวแบบเข้มข้นแบบ
เตรียมอุดม
สวนกุหลาบเทพศิรินทร์เตรียมอุดมแบบนี้เลยนะครับคือเป็นเป็นอาชีวะที่เข้มข้นมากถ้าใครจบที่นี่ได้ไปที่อื่นไม่ยาก
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งไม่ยากในที่นี้คือพอผมจบเนี่ยมันก็มีโควต้าให้เลยนะ
อืม
เออคือเขาพร้อมรับเลยเพราะว่าเพราะว่าที่นี่เด็กที่นี่จบที่นี่ได้ต้องเก่ง
อืม อืม
คือเก่งนั้น คือต้องเรียนขนาดว่า ปกติแล้วเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเทอมหนึ่งเนี่ยเขาก็จะปีหนึ่งเรียนหนึ่งปีเนี่ยก็จะมีเทอม เทอมต้นเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเขาเรียกอะไรนะ
ซัมเมอร์เหรอ
อย่ามีมีหยุดครึ่งหยุดภาคหยุดหยุดครั้งแรกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมแล้วเออหยุดกลางเทอมปลายเทอมใช่ไหม
กลางเทอมกลาง ครับ
ที่นี่นะ สมมุติว่ากลางเทอมเดือนหนึ่งได้หยุดที่นี่จะได้หยุดแค่คนละสิบวัน
อ่า สาเหตุเพราะ
เพราะว่าเขารับงานจริง
อ๋อ
เขารับงานจริงเข้ามาให้นักเรียนทำเลยเขาไม่ได้เอาแบบฝึกหัดไม่ได้ทำนักเรียนถึงเก่งไงครับ
เออ เออเออเออ
แล้วงี้เนี่ยพอรับงานจริงแล้วเนี่ย
เออ
มันต้องรันไปเรื่อย
ฮะ
มันไม่สามารถที่จะหายไปเลย
เรื่องความรับผิดชอบ
หายไปเลยได้ เพราะนั้น ต้องแบ่งเป็นสามกะครับสมมติว่ามีนักเรียนสามสิบคน
เช้าบ่ายค่ำ
คือไม่ครับคือหยุดได้สิบคนยี่สิบคนต้องทำต่อสลับกัน
อ๋อสลับกัน สลับกันงานเดินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ผมผมเรียนที่นี่สามปีนะผมกลับมานะ ผมปิดเทอมไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ รวมกันแล้วสามปีนี้ปิดเทอมได้ถึงสามเดือนหรือเปล่าไม่รู้ ช่วงผมปีแรกที่ผมกลับมาเนี่ยนะช่วงนั้นน่าจะเรียนปีหนึ่งปีสองปีหนึ่ง มันเป็นช่วงโตของของของวัยนะครับ
วัยรุ่น
อ่าผมผมไม่ได้กลับบ้านเลยผมกลับบ้านมาเนี่ยแล้วเมื่อก่อนเราเราเรียนมต้นผมเราก็สั้นใช่ไหม
ครับ
พอไปเรียนเรียนอาชีวะผมเราไว้ผมยาวได้
ครับ
ผมกลับมาเนี่ยผมสูงปีแรกผมสูงขึ้นสิบเจ็ดเซน
สิบเจ็ดเซน
แล้วผมยาวด้วยผมเดินเข้าบ้านแม่จำไม่ได้
ครับ <laughs> ถามไหมมาหาใคร
คือเขานึกว่าคนเดินเข้ามาซื้อของในมินิมาร์ท คือก็เดินเข้าไปเลยเขาไม่
เฮ้ยที่บ้านมีมินิมาร์ทด้วยลืมใช่มีปั๊มน้ำมันด้วย
ใช่ใช่คุณคุณ คุณคุณแม่ดูแลอยู่
ใช่ใช่ก็เป็นธุรกิจครอบครัวไง
คือ เออคุณแม่จำไม่ได้จนผมเดินออกมาก็คือเป็นมองหน้าแบบงงๆอ่ะคือคือเมื่อเขาก็นานนานมากหายไป
ครับ ครับ
เกือบปีถึงถึงเห็นหน้ากัน
ครับ อันนี้คือชีวิตในดอนบอสโกที่ที่สามปีกลับบ้านไม่ถึงหนึ่งเดือน
ใช่ ใช่แล้วเรียนวันเสาร์ด้วยไงครับ
และ เรียนวันเสาร์ด้วย
เออมันก็ไม่ได้กลับบ้าน
ต้องขอบคุณบาทหลวงพอลจริงๆแล้วจริงๆแล้วต้องขอบคุณบาทหลวงพอล
ใช่ครับใช่คือ คือจริงๆแล้ว ถ้าทุกคนที่รู้จักผมมาแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเป็นเนี่ยผมได้รับพื้นฐานมาจากที่นี่มาก
ครับ
เรียกว่ามากที่สุด
ต้องต้องขอบคุณโรงเรียนด้วยขอบคุณบาทหลวงด้วย
ใช่ครับ ใช่วิธีการทำงานความรับผิดชอบเนี่ยผมได้จาก จากโรงเรียนฝรั่งที่นี่
ครับถือว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งความ ความรู้ใหม่ซึ่งเราเราเองเราไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยคุยกับเฮียแบบลึกๆอย่างนี้อ่ะคราวนี้เราเราเรากลับไปที่เทคนิคกรุงเทพตอนนั้นซึ่งเข้ายากมากเฮียตอบว่าเฮียอธิบายว่าเราได้โควต้า
ใช่ครับ
ก็ได้โควต้าเป็นเป็นเป็นหนึ่งในคณะที่จะเข้าไปเรียนการพิมพ์ใช่ไหมฮะคณะชื่อคณะอะไรนะครับเฮีย
ใช่ครับ เทคโนโลยีถ่ายภาพและการพิมพ์แต่เอกการพิมพ์โทถ่ายภาพ
เนี่ยฮะมันมันต่างละมันมันมันคล้ายๆมันมันแตกออกมาอีกหนึ่งหน่อละเราเรียนดอนบอสโกมีเรื่องการพิมพ์ แต่พอมานี่มันมีและ
ใช่
และถ่ายภาพ
ครับ
ครับอ่ะต่อเลยครับเฮีย
ก็ก็ไปเรียนการพิมพ์เนี่ยแหละครับแต่ครั้นี้แบบว่าเรียนเรียนไปเนี่ยมันก็มีวิชาถ่ายภาพให้เราเรียนเป็นวิชาโทด้วยใช่ไหมครับ ก็เรียนไปผสมผสานไป
ตอนนั้นปีอะไรครับปีพศอะไรพอจำได้ไหม
เป็น โอ้ จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะต่อครับ
ก็เรียนปวสอีกสองปี
ปวสอีกสองปี
คุณพ่อคุณพ่อก็จะให้กลับบ้านละ
จะให้กลับบ้าน
ผมก็ยังไม่กลับ
คือยังคือระหว่างเรียนปวส สองปีนั้นคุณพ่อ deadline ว่าจบปวสให้กลับบ้าน
จริงๆแล้ว deadline ตั้งแต่ปวชแล้วครับแต่ครนี้ผมก็แค่บอกว่าถ้าสอบไม่ติด
อ่าครับ ครับแต่จริงๆแล้วเรามีโควต้าอยู่แล้ว
อ่าแต่เขาไม่แต่เขาไม่รู้นะว่าผมได้โควต้า
แล้วตอนนี้เขารู้ยังคุณพ่อรู้ยัง
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
<laughs> วันนี้ครับวันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะแท็กแท็กไปที่ร้านเดี๋ยวคุณพ่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราได้โควต้าอยู่แล้วอ่ะครับต่อครับเฮีย
ใช่ ผมจบปวสเสร็จผมก็ อันนี้ไม่มีโควต้าแล้วเพียงแต่ว่า
ครับ
เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังอยากเรียนอยู่ยังไม่อยากกลับ
ครับ
แล้วทางที่บ้านคุณพ่อเขาก็ยังแข็งแรงเขายังดูแลได้
ครับ
ผมก็แค่ว่าผมคิดแค่ว่าแต่ใจไม่คิดว่าจะอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แค่คิดว่าเออถ้าเรา เราอยู่บนเราเราเรียนไปเรื่อยๆเราได้ทำงานได้เงี้ยเราจะมีประสบการณ์พอเรามีประสบการณ์แล้วเราไปเจออะไร
ครับ ครับ ครับ
ที่บ้านหรือ
ครับ
ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะ
ครับ
แก้ปัญหานั้นได้ได้ดีขึ้น
ครับ
เราอยากมีประสบการณ์ด้านนอกเออด้านนอกนอกนอก
เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวโลกความจริง
เอ่อนอกนอกที่ไม่ได้อยู่ในบ้านนอกบ้านให้มากกว่าเพราะว่ายังไงประสบการณ์ที่บ้านเนี่ยผมรับรู้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วอีกหน่อยเราก็ต้องกลับมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเรา ไปอยู่ด้านนอกเนี่ย เราจะได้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 เพิ่มขึ้น
เฮียเฮียเฮียคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นผมคิดแบบนั้น
แล้วคิดได้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ผมคิดแบบนั้นผมก็พยายามที่จะโอเคบอกคุณพ่อว่าถ้าผมสอบมหาลัยไม่ติด ผมก็จะกลับแต่ผมอันนั้นแต่ผมก็สอบติดที่นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งซึ่งเฮียสอบติดทันโทษที่มหาลัยนะฮะ
มหาลัยกรุงเทพครับ
กรุงเทพผมผมก็ว่าผม
คือช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่คณะนิเทศบูมมาก
ช่วงนั้นเนี่ยผมถึงถามไงผมถึงถามเฮียว่าเฮียจำปีได้ไหมถ้าจำปีได้จำปีไม่ได้เรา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 เอาเทคโนโลยีมาเทียบตอนนั้นมี
น่าจะเป็น อืม ปี
Packlink ป่ะ Packlink ยังโทรศัพท์หยอดตู้
ยังไม่มี ใช่
โทรศัพท์หยอดตู้โทรศัพท์หยอดตู้
คือมองเทพเนี่ยเป็นปีเอ่อหนึ่งปีสามสาม
สามสาม
ใช่ครับ
เฮีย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 เรียนเรียนแก่กับผมสองปีประมาณนี้ผมจำได้ อ่ามองเทพครับคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งนิเทศศาสตร์ตอนนั้นดังมาก
คณะ ดังมากคือ
ดังมาก ใช่ดังมาก
หกเอาหนึ่งอะครับตอนนั้น
ใช่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นนินิเทศดังมาก
แล้วแล้วแล้วที่มองเทพดังมาก
ใช่ครับนิเทศมกรุงเทพอะดังมาก
แล้วก็ สอบยาก ใช่ก็ก็แล้วก็ติดเข้าไป
ใช่ ครับ
ก็เรียนไปเรื่อยๆแล้วจน
ครับตอนติดเป็นไงที่บ้านเป็นไงเอาอีกแล้ว
เขาเขาเออเขาไม่
หรือก็ทำใจแล้วก็ทำใจแล้ว
คุณพ่อเขาไม่ happy หรอกที่ผมจะไปเรียนต่อเออแต่ก็ผมก็ไม่ได้อะไรผมว่าผมใจผมคิดแบบนี้แล้วเขาเขาก็ไม่รู้ว่าผมอ่ะต้องการหาประสบการณ์ข้างนอกเพื่อที่จะมา
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ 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 ครับ
ทำข้างในให้มันดีอะไรเงี้ย
ครับไม่ได้คุยกันไม่ได้อธิบายความกัน
ไม่ไม่น่าได้คุยครับตอนไม่ได้คุยหรอก
ไม่น่าได้คุยอ่าครับเนี่ยตรงตรงนี้มันตรงนี้มันเป็นประเด็นไง
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อก่อนการสื่อสารมันก็ไม่ได้แบบสะดวกแบบเดี๋ยวนี้
ครับเมื่อก่อนโทรศัพท์ยังต้องหยอดเหรียญต้องแลกตังค์
ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อย่างอย่างแกทำอะไรเงี้ยแกก็จะปฏิบัติให้ดูส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกครับ ผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ค่อยได้คุยคุยเฉพาะเรื่องสำคัญ
ก็คือคือคือที่ที่ที่พูดประเด็นนี้ก็คือที่บ้านไม่ happy ตั้งแต่ตั้งแต่ไปเรียนไปเรียนไปเรียนพิมพ์แล้วนี่มาถ่ายรูปด้วยแล้วมีถ่ายรูปเพิ่มขึ้นด้วยเขาก็คงคิดในใจว่าเฮ้ยจบมาแล้วจะทำอะไรยังไง
จริงๆจริงๆแกจะให้แค่เรียนจบหกที่นี่ด้วยซ้ำ
อ่าแล้วระหว่างระหว่างเฮียเฮียเฮียเรียนนิเทศเนี่ยครับที่ที่มอกรุงเทพ
แล้วก็พอ
เอ่อ ตอนนั้นน่ะคิดไหมว่าว่าเรียนจบออกมาจะทำอะไร
ตอนนั้นยัง
นอกเหนือจากความรับผิดชอบโรงสีที่บ้านเนี่ย
คือตอน ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าใจความรู้สึกเนี่ย ยังไงต้องกลับบ้านก็แค่เรียนให้มีความสุข เรียนไปเตะบอลไปเที่ยวไปเรียนแค่จบเกรดผมจะเป็นแบบว่า เรียนแค่จบคุณเก๋ผมจะอธิบายยังไง ผมไปเทอมแรกเนี่ยนะ หนึ่งจุดแปดหนึ่งติดโปรเลย เทอมที่สองถ้าไม่ถึงสองทายเลย
ก็เอาตัวรอดมาได้
ผมก็โอเคติดโปรละเทอมสองต้องดีหน่อยผมก็อ่านหนังสือ สองจุดแปด พอ สองจุดแปดปุ๊บ
ครับผ่อนอีกคราวนี้ผ่อนอีก
G จี พีเอ มันขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ
อ่ะ
ผมก็ผ่อน หนึ่งจุดเก้า เกรดผมจะเป็นกราฟแบบนี้ครับสี่
ครับ
สี่ปีเกรดผมจะอย่างเงี้ยแล้วผมจบมา สองจุดศูนย์หก พอดีผมจบพอดีรับปริญญาได้แม่ ให้แม่ ผมคิดแค่นี้เอาปริญญาให้แม่เพราะว่าแม่
อ่า อ่าซึ่งเป็นเป็นลูกชายคนโต
แม่เป็นคนเดียวในบ้านที่ผลักดันผมไปเรียนกรุงเทพ
อื
ผลักดันแบบว่าชัดเจนมาก
ม ครับ
เออ
ก็โอเค
เพราะว่าผมเลยต้องเอา ใบเนี่ยมาให้แม่
อืมทราบจริงแล้วผมผมติดตามเรื่องราวของเฮีย มากมายแล้วก็ได้เห็นเห็นเห็นความหลากหลายในกิจกรรมที่เฮียทำแล้วก็เผอิญเผอิญของความเผอิญก็คือไอ้รุ่นน้องผมไปเป็นรุ่นน้องของเฮียด้วยที่มอกรุงเทพคราวนี้คราวนี้ผมผมจะมาถามเรื่องค่ายอาสา
ครับ
ค่ายอาสาในมอกรุงเทพเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนในความคิดในการเสียสละเพื่อสังคมไหม ค่ายอาสาในวัยนั้นเวลานั้นปีนั้นซึ่งเราเป็นนักศึกษาอยู่ ในในทัศนะของของเฮียช่วยพูดถึงค่ายอาสามอกรุงเทพ
คือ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 
นิดนึงครับ
จะบอกว่าไงดีทัศนะของผมเรื่องการให้การช่วยเหลือเนี่ยผมว่าผมได้มาจากที่บ้านตั้งแต่เด็กละ เพราะว่าผมเห็นที่บ้านผมเนี่ยแจกข้าวสารทุกปี
ครับ
ผมก็เห็นเออเป็นให้แล้วทำบุญอะไรเงี้ยคือผมก็ซึมซับมาเรื่อยๆแล้วทีนี้พอไปค่ายอาสาเนี่ย
เป็นผู้ให้
คือเราเราเรามีจิตอาสามาเรามี จิตของการให้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าเห็นที่บ้านทำใช่ไหม พอไปค่ายอาสาเนี่ย มันก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่มันได้ มันลงลึกขึ้น แต่แต่ สาเหตุที่ไปค่ายอาสาจริงๆอันหนึ่งก็คือว่า ตอนที่ผมไปเรียนมหาลัยกรุงเทพเนี่ยผมเข้าชมรมโฟโต้ แล้วทีนี้ชมรมโฟโต้กับชมรมค่ายอาสาเขาติดกัน แล้วผมไปแอบชอบสาวค่ายอาสา
มาแล้วครับเริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแล้วครับเริ่มมีสิ่งที่พวกเราอยากรู้แล้วครับ
<laughs> ผม ผมก็เลย ผมก็เลยไปค่ายอาสากับเขาอะไร
ครับ ครับ
ประมาณ
สุดท้ายแห้วหรือสมหวัง
<laughs> จบไปแล้ว
<laughs> จบไปแล้ว
ครับ
เราสคิปข้ามไปตรงนั้น
เออ
ครับผม หลังจาก หลังจากจบ เกรดเฉลี่ย สองจุดหกศูนย์ พอดีพอดีเอา
สองจุดศูนย์หก
สองจุดศูนย์หก พอดีพอดีได้รับปริญญาเอาปริญญามาฝากคุณแม่ และชีวิตยังไงต่อครับยังอยู่เคว้งอยู่กรุงเทพด้วยความสนุกสนานหรือว่า
ครับ ก็
โดนโดนให้กลับเลย
ก็มีมีคำสั่งให้กับทุกช่วงของรอยต่อของการขยับเนี่ยทุกครั้งแต่
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นผม ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปสมัครงานดูถ้าไม่ติดอะผมจะกลับ
ครับครับ
ผมก็ไปสมัครงานที่
คำพูดเดียวกับตอนตอนตอนจะเข้ามหาลัยเลยนะ
อ่าใช่
ถ้าไม่ติดแล้วจะกลับ
อ่า ใช่ก็ให้โชคชะตาพาไป
ครับ
แล้วพอดีผมไปสมัครที่หนังสือจริงๆที่ The Nation เนี่ยผมไม่ได้ไปสมัครนะ
ครับ
ผมไปสมัครที่หนังสือสารคดีซึ่งสารคดีเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเรื่องถ่ายภาพเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับไปตอนชมรมโฟโต้นิดหนึ่ง ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาทำมา จะมาถ่ายรูปนะ
ครับ
ผมก็ไปโอเคเรียนเรียนนิเทศทุกคนมีกล้อง
ครับ
เขาเพื่อนๆไปเฮไป อยู่ชมรมโฟโต้อ่ะไปด้วย
ครับ
ไปด้วยเสร็จวันหนึ่งเนี่ยในภายในชมรมเนี่ยเขา เขามีให้ประกวดถ่ายภาพเขาก็ให้ฟิล์มสไลด์มาคนละม้วน ให้สำหรับสมาชิกชมรมมามาคนละม้วนแล้วก็ให้ไปถ่ายภาพมาแล้วก็มาส่งประกวดภายในชมรม ก็ ผมก็เขาก็ถ่ายกันนะผมก็ถ่ายเหมือนกันไปเที่ยวผมก็ไปถ่าย ผมจำได้ว่าไปเที่ยวที่แพกาญจนบุรีกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับ ผมก็ถ่ายมาเจ็ดรูป ผมก็คัดไปประกวดสองรูป
ครับ
ปรากฏว่าได้รางวัลชมเชยผมบอกนี่เป็นฟิล์ม เป็นเป็นการถ่ายภาพประกวดครั้งแรกของผมซึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นฟิล์มสไลด์ม้วนแรกเลย
ครับ
แล้วผมถ่ายแค่เจ็ดรูปแล้วผมส่งประกวดสองรูปได้รูปหนึ่งได้รางวัลชมเชยผมก็แอบผมก็มันเป็นแรงมันเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะว่าเฮ้ย มันก็ มันเราอาจจะมี ชอบทางนี้ก็ได้เพราะว่าเราเรามองภาพเป็นเรารู้เรา มันเป็น ไม่อยากจะเรียกว่าพรสวรรค์นะแต่ครั้นี้เรามองว่าเอ้ยแบบนี้สวย เรามองออกตั้งแต่ตอนที่เริ่มถ่าย ว่าแบบนี้สวยแล้วผมก็ได้รางวัลชมเชยมาตั้งแต่นั้นมามันมันเป็นมันเริ่มจุดประกายว่าเฮ้ยเราทางนี้เราก็พอได้ผมก็ฝึกฝนอ่านหนังสือ เดินถ่ายรูปนั่นนู่นนี่จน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 เรียนจบผมก็ไปสมัครหนังสือสารคดี โหเมื่อก่อนหนังสือสารคดีถ้าใครอยู่ในช่วงที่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 ผมอยู่เนี่ย จะดังมาก หนังสือเป็นหนังสือคล้ายๆของ เอ็น จี National Geographic แต่เป็นเมืองไทยครับ
ครับครับ
ภาพจะสวยมากเรื่องเรื่องหาเรื่องราวมันดีมากผมก็ไปสมัคร
ครับครับ
รับตำแหน่งเดียวคนสมัครตั้งหลายร้อย ผมจำได้ว่าสี่ร้อยคน
อืม ครับ
ผมหลุดเข้าไป
ครึ่งพัน
ใช่ผมหลุดเข้าไปคนที่สามแล้วผมไปตกสัมภาษณ์
ครับ
เออผมก็โอ้โหพอตกสัมภาษณ์แล้วก็แอบ แอบเฟลนิดนึงแต่คราวนี้ระหว่างที่ เรียกว่าเตะฝุ่นอยู่เดือนกว่าเนี่ย มีเพื่อนมี
ตอนนั้นที่บ้านรู้อย่างว่าสมัครงานยังไม่ได้ยังไม่บอกเขา
คือก็
ซื้อเวลา
มันมันเป็นช่วงช่วงสมัครงานไงเขาก็เขาก็จะถัก ถ้ามันนานผมว่าถ้านานสักหกเดือนเงี้ยผมผมแต่ไม่รอด <laughs> แต่พอดีมันประมาณเดือนกว่าๆเงี้ยพอจบมาเดือนกว่าๆเงี้ย
ครับ
ผมก็มา มาได้แบบฟุกๆมากที่ที่
ครับ
The Nation เนี่ย
เขาเรียกเราหรือยังไงหรือเราเดินไปสมัคร
ผมไม่ได้เดินไปสมัครเลย
ฮะ
ผมเป็นช่างภาพที่แบบว่าไม่ชอบภาพข่าวมากๆเมื่อก่อนภาพข่าวมันเก๋นึกออกว่าโอ้โหเลือดนั่นนู่นนี่ผมไม่ชอบ
ครับ ครับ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 
ผมทำสารานิพนธ์ผมยังทำเรื่องนี้เลยว่าผมว่าไม่อยากผมแอนตี้ภาพพวกนี้เออ
ครับครับ
แต่ครั้นี้ The Nation เขาไม่ใช่
ครับ
เขาเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่รูปแบบภาพเขาอีกแนวหนึ่ง
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ไปสมัครกับเขานะ
ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งระหว่างที่ผมนอนอยู่บ้านเนี่ย เลียแผลใจอยู่เนี่ย หัวหน้าช่างภาพป๋าสุพัฒน์โทรมาหาผม
โทรเข้าเบอร์หอ
โทรเข้ามาเบอร์ตอนนั้นตอนนั้นผมจำได้ว่า
แพ็คลิงก์ หรือเป็น
ตอนนั้น
มือถือรุ่นแรก
โทรมาเบอร์บ้าน
เบอร์บ้า
เออเบอร์บ้านตอนนั้นมีเบอร์บ้านใช่ตอนนั้นมีเบอร์บ้าน
ตอนนั้นยังไม่ไม่ไม่น่าจะยังมีมือถือนะ
ใช่ยังไม่มีครับ โทรมาเบอร์บ้านอ่าใช่คุณวสันต์ไหมครับเนี่ยผมผมป๋าสุพัฒน์นะผมสุพัฒน์นะ จากหนังสือพิมพ์ The Nation เอ่อ อยากจะของาน ของาน port port งานมาดูหน่อยเพราะว่ามีเพื่อนคุณแนะนำมาว่าคุณถ่ายรูปดี
ฟังแล้วเป็นยังไง
ผมก็งงๆตอนนั้นงงๆมากเลย
รู้จักคุณสุพัฒน์อยู่แล้วไหมไม่รู้จักอ๋อตอนนั้น
ไม่ไม่รู้จักเลย ผมก็ถามว่าใครแนะนำครับเขาก็เลยบอกว่าเพื่อนเพื่อนของคุณชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยเพราะว่าตอนที่เรียนวารสารเนี่ยเขามาฝึกงานที่นี่แล้วทางนี้พอดีทาง The Nation ขาดช่างภาพ ผมก็เลยโทรไปหาเขาแต่เขาเขาบอกว่าเขาต้องเขาต้องเขามีธุรกิจทำอยู่เขาไม่เขาไม่เขาเขาเขาไม่ว่างที่จะมาสมัครงานแล้วเขาก็เลย แล้วป๋าเขาถามว่ามีเพื่อนไหมที่ถ่ายรูปดีๆสวยเก่งๆอะไรเงี้ยสวยๆเออใช่เขาก็เลยแนะ
อ๋อหมายถึงเพื่อนเฮียไม่ว่าง เพื่อนเพื่อนคนนั้นชื่ออะไรจำจำได้ไหม
ชื่อเบิ้ม
ชื่อเบิ้มทุกวันนี้ยังคบกันไหม
เออ ก็ยังคุยกันอยู่คุยกันอยู่
ยังเจอเออเออพ่อเบิ้มพ่อเบิ้มเหตุพ่อเบิ้มอ่ะ
นานๆคุยกัน
อ่ะต่อครับ
ป๋าก็เลยโทรมาหาผม
ครับ
ผม ผมก็เลยเอา port ไปให้เขาดูเสร็จปุ๊บ
ครับ
แกก็ให้ผมทดลองงานสามวัน
ครับ
เอ่อทดลองงานก่อนสามวันก็พอสามวันเสร็จปุ๊บก็เออเขาเขาก็โอเคว่าพอได้แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าโปรเมื่อก่อนเนี่ยจะสี่เดือน
สี่เดือนครับ
เออก็ก็ผ่าน
ครับ
ก็จากนั้นก็ทำ The Nation
ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็แอบคิดว่าเฮ้ยเราทำหนังสือพิมพ์ The Nation หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเขาก็มาตรฐานเขาก็โอเคนะ
ครับ
ทางบ้านเขาน่าจะพอผมน่าจะดีใจชอบมาก
ครับ ครับครับ
<laughs> ไม่
เป็นยังไงครับไม่เลย
ไม่ ก็แต่ก็ทำอยู่ได้สัก สามปีครับเกือบสามปีอ่าก็
สามปี
ยืดยืดดึงดึงดันดันอยู่ได้สักสามปีจนสุดท้ายแกก็คงแบบว่า
ครับ
น่าจะพอแล้วสามปีแกก็
หมายถึงทางบ้าน deadline
ใช่แกแก deadline จริงๆแกก็ตื้อตลอดนะครับแต่ทีนี้ผมไม่ยอมไงพอผมไม่ยอมแกก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วทำยังไงแกที่บ้านทำยังไงที่เป็นไม้เด็ดถึงจะต้องเดินทางกลับมา
คือคือแก แกก็คงก็อารมณ์อร่วยระดับหนึ่งครับแกก็เห็นเราชอบถ่ายภาพใช่ไหม เรียกว่าเตะฝุ่นอยู่เดือนกว่าเนี่ย มีเพื่อนมี
ตอนนั้นที่บ้านรู้อย่างว่าสมัครงานยังไม่ได้ยังไม่บอกเขา
คือก็คือมันมันเป็นช่วงช่วงสมัครงานไงเขาก็เขาก็จะถัก
ซื้อเวลา
ถ้ามันนานผมว่าสักนานสักหกเดือนเนี้ยนะผมสงสัยไม่รอด <laughs> แต่พอดีมันประมาณเดือนกว่าๆเนี้ยพอจบมาเดือนกว่าๆเนี้ย
ครับ
ผมก็มา มาได้แบบฟุกๆมากที่ที่
ครับ
The Nation เนี่ย
เขาเรียกเราหรือยังไงหรือเราเดินไปสมัคร
ผมไม่ได้เดินไปสมัครเลย
ฮะ
ผมเป็นช่างภาพที่แบบว่าไม่ชอบภาพข่าวมากๆเมื่อก่อนภาพข่าวมันเก๋นึกออกว่าโอ้โหเลือดนั่นนู่นนี่ผมไม่ชอบ
ครับ ครับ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 
ผมทำสารานิพนธ์ผมยังทำเรื่องนี้เลยว่าผมว่าไม่อยากผมแอนตี้ภาพพวกนี้เออ
ครับครับ
แต่ครั้นี้ The Nation เขาไม่ใช่
ครับ
เขาเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่รูปแบบภาพเขาอีกแนวหนึ่ง
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ไปสมัครกับเขานะ
ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งระหว่างที่ผมนอนอยู่บ้านเนี่ย เลียแผลใจอยู่เนี่ย หัวหน้าช่างภาพป๋าสุพัฒน์โทรมาหาผม
โทรเข้าเบอร์หอ
โทรเข้ามาเบอร์ตอนนั้นตอนนั้นผมจำได้ว่า
แพ็คลิงก์ หรือเป็น
ตอน ตอนนั้น
มือถือรุ่นแรก
โทรมาเบอร์บ้าน
เบอร์บ้าน
เออเบอร์บ้านตอนนั้นมีเบอร์บ้านใช่ตอนนั้นมีเบอร์บ้าน
ตอนนั้นยังไม่ไม่ไม่น่าจะยังมีมือถือนะ
ใช่ยังไม่มีครับ โทรมาเบอร์บ้านเออใช่คุณวสันต์ไหมครับเนี่ยผมผมป๋าสุพัฒน์นะผมสุพัฒน์นะ จากหนังสือพิมพ์ The Nation เอ่อ อยากจะของาน ของาน port port งานมาดูหน่อยเพราะว่ามีเพื่อนคุณแนะนำมาว่าคุณถ่ายรูปดี
ฟังแล้วเป็นยังไง
ผมก็งงๆตอนนั้นงงๆมากเลย
รู้จักคุณสุพัฒน์อยู่แล้วไหมไม่รู้จักอ๋อตอนนั้น
ไม่ไม่รู้จักเลย ผมก็ถามว่าใครแนะนำครับเขาก็เลยบอกว่าเพื่อนเพื่อนของคุณชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยเพราะว่าตอนที่เรียนวารสารเนี่ยเขามาฝึกงานที่นี่แล้วทางนี้พอดีทาง The Nation ขาดช่างภาพ ผมก็เลยโทรไปหาเขาแต่เขาเขาบอกว่าเขาต้องเขาต้องเขามีธุรกิจทำอยู่เขาไม่เขาไม่เขาเขาเขาไม่ว่างเขาที่จะมาสมัครงานแล้วเขาก็เลย แล้วป๋าเขาถามว่ามีเพื่อนไหมที่ถ่ายรูปดีๆสวยเก่งๆอะไรเงี้ยสวยๆเออใช่เขาก็เลยแนะ
อ๋อหมายถึงเพื่อนเฮียไม่ว่าง เพื่อนเพื่อนคนนั้นชื่ออะไรตอนจำได้ไหม
ชื่อเบิ้ม
ชื่อเบิ้มทุกวันนี้ยังคบกันไหม
เออ ก็ยังคุยกันอยู่คุยกันอยู่
ยังเจอเออเออพ่อเบิ้มพ่อเบิ้มเหตุพ่อเบิ้มอ่ะ
นานๆคุยกัน
อ่ะต่อครับ
ป๋าก็เลยโทรมาหาผม
ครับ
ผม ผมก็เลยเอา port ไปให้เขาดูเสร็จปุ๊บ
ครับ
แกก็ให้ผมทดลองงานสามวัน
ครับ
เอ่อทดลองงานก่อนสามวันก็พอสามวันเสร็จปุ๊บก็เออเขาเขาก็โอเคว่าพอได้แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าโปรเมื่อก่อนจะจะสี่เดือน
สี่เดือนครับ
เออก็ก็ผ่าน
ครับ
ก็จากนั้นก็ทำ The Nation
ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็แอบคิดว่าเฮ้ยลองทำหนังสือพิมพ์ The Nation หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเขาก็มาตรฐานเขาก็โอเคนะ
ครับ
ทางบ้านเขาน่าจะพอผมน่าจะดีใจชอบมาก
ครับ ครับครับ
<laughs> ไม่
เป็นยังไงครับไม่เลย
ไม่ ก็แกก็เพียงแกก็คิดว่าแบบว่า เออชอบถ่ายภาพเนี่ยมาเปิดร้านถ่ายรูปน่าจะดี แกไม่รู้คิดไงแกเดินเข้าบริษัทโกดักประเทศไทยเมื่อก่อนอยู่ตรงวิภาวดี
ครับ
ซึ่งเครื่องเครื่องอัดรูปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสามสี่ล้านนะ
ครับ
แกไปมัดจำเครื่อง
สามสิบปีที่แล้ว
ใช่แกไปมัดจำเครื่องโกดัก
ครับ
ล้านกว่าบาทอะค่ามัดจำ
ครับ ครับ
แล้วก็มาหาผมที่บ้านกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็โยนใบมัดจำให้ผม
ครับ
อ่ะมึงเอามึงเอาไปอ่ะ ถ้าไม่กลับบ้านก็ทิ้งไป
<laughs> ครับ
เออ
ทิ้งมันไปเงินมัดจำเนี่ย
เออเออถ้าไม่กลับบ้านก็ทิ้งมันไป ผมก็มาดูโอ้โหล้านกว่าบาทค่ามัดจำอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้โหอันนี้แบบว่า เออไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องเราในใจเรายังไงเราต้องกลับอยู่แล้วเราคิดว่าเราต้องกลับอยู่แล้วยังไงผมต้อง
ครับ ครับ
ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนแล้วแต่สุดท้ายผมต้องกลับบ้านแน่ๆ
ครับ ครับ
เออ ว่าโอเคคงถึงเวลาแล้วผมก็เลยโอเคกลับ
ครับ
กลับมานี่เขาทำห้องไว้เรียบร้อย
ก็ ทำเป็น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 โชว์รูมเลย
เป็นเออ เออเป็นที่ที่คุณเก๋เห็นเนี่ยเขาทำไว้
ตรงตรงตรงเนี้ยเหรอครับหรือตรงตรงไหน
สาขาแรกอยู่ในปั๊มคา
อ๋อฮะฮะฮะที่ปั๊ม
ปั๊มคาเทค อยู่ในตลาดนี้เป็นสาขาสองแล้วครับ
ครับ
แล้วก็แตกไปหลายสาถึงเคยถึงสี่สาขา
ที่ที่วงเวียนครับวงเวียนยังอยู่ไหมตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ที่วงเวียนใช่ครับ วงเวียนทางที่ทหารเขาเอาคืนไปละก็เลยไม่ได้ทำ
โอเค แล้วที่ที่ในเมืองยังอยู่วิวพอยต์
ที่ในเมืองตอนนี้ให้เช่าไปแล้วครับอืม
ครับครับ
ก็ ถึง ก็ไปมาจำผมก็กลับมานี่แบบว่าเขาเตรียมห้องเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเครื่องก็มาแล้ว
ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลย
คือห้องเนี่ยเขาเตรียมไว้ ก็แบบว่าเนี่ยให้มาตกแต่งเองคราวนี้พอเราพอเรารู้ว่าเราต้องกลับแล้วเราก็โอเคอ่ะ
แล้วจัดการยังไงกับเนชั่น
ผมก็เดินไปหาหัวหน้าบอกว่า <laughs> หัวหน้าก็พอรู้เรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่นั่นสองสามปีครับ
ฮะ ฮะ
ก็จะบอกบ่นตลอดว่าเนี่ยเขาเรียกกลับอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
หัวหน้าผมไม่ คือแบบว่า สมมติว่าเราลาออกเดือนนี้ครับ
ครับ
แกรอเขารอเขาไม่อยากให้ผมบอกว่าตอนนั้นงานผมดี
ครับ ครับ
เขายังให้เงินเดือนผมมาต่ออีกสามเดือน
ทั้งที่ไม่ได้ไปแล้วนะ
ทั้งที่ไม่ได้ไปแล้วเขาบอกว่าเผื่อเผื่อเปลี่ยนใจบอกพี่
โหนี่คือสุดยอดของความภูมิใจนะ
ใช่ครับ
นี่นี่ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครง่ายๆนะ
ครับ ก็ ก็นั่นแหละแล้วจนสุดท้ายบอกว่าพี่ ไม่ได้แล้วเพราะว่า
เนชั่นเนี่ยคือหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษเจ้าเดียวเลยมั้งตอนนั้นมีไทยโพสต์ไหม
มีมีบางกอกโพสต์
เออบางกอกโพสต์ใช่ใช่แล้วถือเป็นยักษ์ใหญ่เลย
มีแค่สองที่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาเขาให้เครดิตอย่าว่าถ้าพูดภาษาเราเขาว่าเขาง้ออ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเขารอเขารอ
เออถ้าพูดภาษาเราอ่ะเออเขาเขาเขารอ
เขารอเผื่อเราเปลี่ยนใจเผื่อเราไป
โอ้นี่
มากลับมาทำแล้วเราอยู่ไม่ได้
โอ้นี่คือประสบการณ์แบบที่สุดเลยนะน้อยคนจะได้รับโอกาสอย่างนี้แล้วก็น้อยคนจะตัดสินใจแบบนี้เอาละครับก่อนที่ เฮียเคี้ยงจะตัดสินใจกลับมาอยู่ปราจีนบุรีประจันตคาม เรา เราได้รับรู้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กจนจบมหาลัยจนทำงานที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ใน อี พี นี้ คงจะต้องปิดไว้แต่เพียงเท่านี้แน่นอนครับ <laughs> ทุกท่านอยากรู้ทุกท่านอยากตามต่อ เราจะสัมภาษณ์แบบลึกๆ Exclusive ชีวิตหลังจากนี้เมื่อกลับมาประจันตคาม ห้องภาพที่คุณพ่อตกแต่งไว้ให้ส่วนหนึ่งเอาเครื่องมาลงไว้ส่วนหนึ่งชีวิตของไอ้เคี้ยงจะเดินต่อยังไงจนถึงทุกวันนี้กับ อี พี สอง ครับเฮียเคี้ยงวสันต์วณิชกรครับ